แล้วก็ลองเปรียบเทียบดู เพราะถ้าชาวพุทธยังจะมัวเป่าปี่ตีกลองหรือว่าเขียนป้ายเขียนไอ้จารึกเขียนอะไรกันอยู่ จะทำบุญอะไรสักหน่อยก็ต้องผ่านมือบุคคลสูงสุดให้โฆษณาในหนังสือที่กว้างขวางเนี่ยมันไปคนละทาง กับที่พระเยซูสอนว่า มือขวาทำบุญอย่าให้มือซ้ายรู้ พอเราเห็นเขาแล้วก็สังเวช เลยเอามาล้อตัวเองว่าอายุเอ๋ยแกนี้ก็บ้า อยากดีอยากเด่นโฆษณาตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้มามากมายเหลือเกิน จะทำอะไรสักหน่อยก็ว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ ถือโอกาสสวมรอยเอาไอ้ คำพูดที่ดีๆเนี่ยมาใช้มาอะไรต่างๆ เรียกว่ามันน่าอดสูมันน่าละอายมัน มากมายเหลือเกิน ถ้ามันมีความเข้าใจแตกต่างกันขนาดนี้ในส่วนปลีกย่อยส่วนเปลือกส่วนฝอยไปด้วยเสียทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาเปลือกเอาฝอยเป็นหลักเอาหัวใจเป็นหลักแล้วก็จะรู้ว่าพระธรรมนั่นมีเพียงอย่างเดียวและอย่างเดียวกันหมด จะเรียกพระธรรมว่าพระเจ้ามันก็เป็นอย่างนั้นจะเรียกพระธรรมว่าพระธรรมเจ้ามันก็เป็นอย่างนั้น จะเรียกพระธรรมว่าศาสนาคริสเตียนพุทธศาสนาอิสลามฮินดูก็มันก็เป็นอย่างนั้น คือมุ่งหมายจะกำจัดความเห็นแก่ตัว แล้วคนทุกคนอย่าปล้นเอาของพระเจ้าหรือของธรรมชาติมาเป็นของตัว อย่าได้มีความรู้สึกเป็นตัวกูของกู นี่คือเนื้อแท้ของทุกศาสนาที่มันเหมือนกัน พูดให้หมดเลยก็พูดว่าพระรัตนตรัยนั่นเป็นของสากลแก่ทุกศาสนา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยนี้ต้องให้เป็นของสากลได้แก่ทุกศาสนา ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไม่ใช่พระรัตนตรัยจริงจะเป็นพระรัตนตรัยเปลือกของคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวกูเห็นแก่พวกของกูอะไรก็เป็นของกูซะหมด ไม่ใช่พระรัตนตรัยจริง ถ้าเป็นพระรัตนตรัยจริง ต้องเป็นของสากล คือของทุกคนหรือของทุกศาสนา พระพุทธเจ้าคือผู้รู้การทำลายความเห็นแก่ตัวด้วยพระองค์เองเป็นคนแรก พระธรรมก็คือ การศึกษาเล่าเรียนการปฏิบัติและผลของการปฏิบัติเป็นการทำลายความเห็นแก่ตัวทั้งนั้น และพระสงฆ์สาวกทั้งหมดก็คือผู้ที่กำลังทำลายตัวกูของกูอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกถ้าไม่อย่างนั้นไม่ใช่พระสงฆ์ ไม่ต้องพูดกันถึงเรื่องอื่น ถ้าทำลายตัวกูของกูอยู่แล้วมันก็มีศีลสมาธิปัญญามีอะไรครบอยู่ในเวลานั้นเรียกว่ารักษาศีลห้าก็รักษาได้ในขณะนั้น แต่พอแล้วมันก็เผลอรักษาไม่ได้เสียอีก ส่วนที่รักษาไม่ได้นั้นมันมีน้อยเวลาที่รักษาไม่ได้มันมีมาก จึงถูกประณามว่ารักษาไม่ได้ ถ้าขอให้พยายามไปกระทำไปพยายามกระทำไป จนกว่า มันจะรักษาได้ คือรักษา สติสัมปชัญญะไว้ได้ในการที่จะไม่เห็นแก่ตัว ไม่ให้ความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูเกิดขึ้นมา เรียกว่า เป็นหัวใจแท้ของ คนทุกคน ของธรรมะทุก แขนงทุกสาขาของทุกศาสนา เพราะว่าคนทุกคนต้องการอย่างนี้ ผมกำลังพูดว่าคนทุกคนต้องการอย่างนี้ คุณช่วยฟังดูให้ดี คนทุกคนในสากลจักรวาลนี้มันต้องการอย่างนี้ คือต้องการให้ผู้อื่นเห็นแก่ตัว ต้องการให้ผู้อื่นเห็นแก่เราบ้าง ไม่ต้องการทุกคนเห็นแก่ตัวเอง เราเองก็ต้องการอย่างนั้น ท่านจึงควรจะถือเป็นหลักว่า คำสอนที่สอนไม่ให้เห็นแก่ตัวนั้นเป็นของทุกคน เมื่อเป็นของทุกคนมันก็ต้องเป็นของทุกศาสนา นั้นเราอย่าไปเอา เปลือกนอกผิวนอกมาเป็นข้อยืนยันขัดขวางกันว่าศาสนานั้นผิดศาสนานี้ถูก เราจะเพ่งเล็งเอาแต่เนื้อในว่าเขามุ่งหมายจะทำลายความเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้น ถ้าทำผิดจากนั้นนั่นเป็นสาวกโง่โง่ของศาสนานั่นกระทำลงไป ไม่ใช่ความตั้งใจแท้จริงของพระศาสดาแห่งพระศาสนานั้นๆเนี่ยขอให้เข้าใจอย่างนี้